ก็สวัสดีนะครับ พาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถด่วนพิเศษที่ 14 นะครับ เชียงใหม่ไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่สถานีอยุธยานะครับ ในรางที่ 2 ทางล่องนะครับ เวลา 5:04 นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ได้ QSY หมายเลขอะไรสักขบวนนะครับ ชอบตรงเปิดไฟพามามาเนี่ย 5231 นะครับ อยุธยานะครับ ตอนนี้ก็ได้รับสัญญาณครับ ปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษที่ 14 นะครับ เชียงใหม่ไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับ สถานีต่อไปนะครับ สถานีรังสิตนะครับ แล้วก็ดอนเมืองและสถานีปลายทางนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ น่าเป็นชาวต่างชาตินะครับนั่งใน กระเป๋าหรือเปล่าครับ เป็นนักท่องเที่ยว ไม่ทราบว่าลืมของอะไรไว้บนตู้โดยสารนะครับ จากสถานี QSY นะครับ 3231 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นลูกระวังชั้น 1 นะครับแล้วที่เหลือก็จะเป็นชั้น 2 นะครับ นี่ก็ได้รับสัญญาณนะครับ ออก จากสถานีอยุธยาแล้วนะครับ วิ่งเวลาช้าพอสมควรเลยครับ เรื่องเดี๋ยว 314 จะเข้าต่อครับ ผู้โดยสาร หนาแน่นเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ